12 ประโยคภาษาเยอรมันใช้ในชีวิตประจำวัน Eine Minute in Deutsch ฉันไปซื้อของ Ich gehe einkaufen. ฉันกำลังจะไปนอน Ich gehe ins Bett. ฉันไปร้านอาหาร Ich gehe ins Restaurant. ฉันไปดูหนัง Ich gehe ins Kino. คุณจะกลับบ้านหรือ Fährst du nach Hause? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง Wie geht es dir heute? ฉันกำลังกลับบ้าน Ich gehe nach Hause. คุณทำอะไรอยู่ที่บ้าน Was machst du zu Hause? คุณกำลังดื่มอะไร Was trinkst du trinken? คุณกำลังไปไหน Wohin gehen Sie? พวกเธอทานอะไรตอนนี้ Was esst ihr gerade? คุณทานข้าวหรือยัง Hast du schon etwas gegessen? แล้วพบกันใหม่ Bis später.